สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ อัปเดตผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับหรือว่านนางคุ้มนะครับ ที่ผมได้ขยายพันธุ์ด้วยการ ผ่าหัวแยกนะครับ ก็ปกติแล้วผมจะแยกหัวเฉยๆนะครับไม่ได้ผ่า แล้วทีนี้หัวมันก็แตกช้าเหลือเกินนะครับ ถ้าอยากได้จำนวนเยอะๆก็ลองผ่าดูนะครับผมผ่าเป็น5ต้นนะครับ จากหัวหนึ่งนะครับก็ รู้สึกว่าจะรอดทุกต้นเลยนะครับ ก็มีต้นหนึ่งนี่ที่ แตกเป็นใบขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปลูกเลยนะครับแยกปลูกเลย ดินผมก็ใช้ดินเกษตรทั่วไปนะครับที่ร้านค้าทั่วไปมีขายนะครับหรือ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ ดินรอบๆบ้านก็ปลูกได้นะครับขอให้ไม่ แฉะไม่ชื้นเกินนะครับ นี่ครับดูกันนะครับ เป็นยังไงบ้างต้นนี้ ต้องจิ้มลึกๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวทำรากขาดจะเสียดายอีกนะครับ ครับก็ดูนะครับ รากออกมายาวเลยนะครับ ผมชำผ่าหัวชำนี่ไว้ประมาณน่าจะ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนี้ครับไม่ได้จดบันทึกแต่ก็จำได้คร่าวๆเท่านี้นะครับ ครับก็คือได้ผลแล้วนะครับต้นนี้รากออกเยอะ ผมก็จะย้ายกระถางปลูกเลยนะครับ รากเยอะแล้วนะครับต้นนี้ก็เป็นใบขึ้นมาแล้วด้วย ก็เหมือนเดิมนะครับปุ๋ยที่ผมนิยมใช้ที่สุดก็เป็น ปุ๋ยละลายช้านะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ยี่ห้อที่ ติดหูก็เป็นออสโมโคสนะครับเราก็เลยเรียกว่าปุ๋ยออสโมโคสกัน โรยๆไปได้เลยนะครับ ก็เอาดินกลบนิดหน่อยครับเวลารดน้ำปุ๋ยจะได้ไม่กระเด็นทิ้งนะครับเสียดาย พอใส่ทีนึงก็อยู่ได้3 เดือนเลย เรียบร้อยแล้วนะครับต้นหนึ่ง ต้นที่เหลือนี่ก็จะรอให้เป็นแตกใบขึ้นมาก่อนนะครับต้นดูแล้วก็มีรากนะครับนี่ ต้นนี้ก็รากออกแล้ว อันนี้ก็หน่อเริ่มออกแล้วนะครับเริ่มขึ้นเป็นแทงช่อแทงยอดมาแล้ว นี่ครับ ก็ใครที่มี ว่านนางคุ้มแล้วคิดว่ามัน แตกหัวช้าอยากขยายให้รวดเร็วกว่านี้ก็ลองวิธีเดียวกับผมนะครับ คือเราขุด หัวมาแล้วนะครับ แล้วก็ หนีบตรงที่เป็นใบออกเลยนะครับ แล้วก็ใช้มีดสะอาดสะอาดนะครับผ่าเป็นส่วนๆนะครับ เป็นกลีบๆนะครับ โดยผมหัวนี้ผมหัวหนึ่งนี่ผมผ่าเป็น5ส่วนนะครับ แล้วก็มาปลูก โดยผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ใช้ขุยมะพร้าวเป็นเครื่องปลูกเขานะครับ ก็คิดว่าถ้า ดินหรือ วัสดุอื่นก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่ที่ใช้ขุยมะพร้าวก็คิดว่ามันดูแลความสะอาดง่ายกว่านะครับ ถ้าเอาดินจากทั่วๆไปมาปลูกนี่ก็กลัวว่าจะมีเชื้อโรคทำให้เน่านะครับ ก็ทำติดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆท่านไหนอยากลองดูก็ทำได้นะครับ ปกติเขาจะเก็บเกี่ยวหัวกัน ช่วงหลังออกดอกครับ ก็ สักเข้าหน้าหนาวนี่ครับเขาก็เริ่มเก็บหัวนะครับ พืชจะลงหัวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ออกดอกนะครับ ดอกก็เริ่มจะโรยแล้วต้นนี้ ดอกหอมนะครับ ก็ฝากวิธี ผ่าหัว ของ ต้นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหรือว่านางคุ้มนะครับ ต้นไม้ที่ มีความสวยทั้งใบและดอกนะครับ และมีความหอมด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ